จ้าไม่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดาชาแนลนะคะ วันนี้มีผักดีแกงอะไรนะคะ วันนี้แม่ผู้ใหญ่แกงอะไรมานะคะ โอ้มีแกงผักหวานนะคะ
จ้า
ใส่เห็ดนะคะ อืม ก็กับข้าวเหนียวนะคะ
แม่ผู้ใหญ่ก็เอาจองอันนี้มาให้แม่ตักเนาะ
เรามาดูนะคะ
ตักยากมันไม่คือจองตำหมักหุ่งไหน
โอ้โห
ถ้าจองตำหมักหุ่ง
นะคะผู้ใหญ่นะคะ นี่แม่ผู้ใหญ่ก็
ไม่ได้ไปนะครับ
คิวเหรอเนี่ย ไม่รัดคิว ไม่รัดคิวนะคะ อันนี้นะคะส้มตำนะคะ
มีตำสดๆเลยนะครับ
แม่ผู้ใหญ่
วันนี้ไม่ได้ห่อมาครับวันนี้สั่งแบบอ่าใครชอบรสชาติไหนสั่งแม่ออฟได้เลยนะครับ
ตำส้มตำสดๆมีเม็ดกระถินด้วยนะคะ ดูมีเม็ดกระถินด้วยนะคะ
สั่งได้เลยนะครับปลาร้าไม่เอานะครับผมไม่กินปลาร้านะครับ
โอ้โห เอาเหรอ
ครับ เอาน้ำไม่เอานะครับ
อันนี้
เอาตอน
<laughs> พูดไม่ออกเลยนะคะโอ้นี่นี่คือน้ำปลาร้าของเรานะคะ
ครับ
ฮะอันนี้คือแกงนะคะ
ครับ
นี่นะป้าดาจะกินข้าวเหนียวนะคะวันนี้
สุดยอดตัวนี้
สุดยอด
เอาลูกตูมตาม
อ่า ให้ตุ้มตามก่อนนะคะ
มีอยู่นะคะ
ให้ทุกคนให้ทุกคน
เดี๋ยวคอยรับมันแกง
นี่นะคะ
อาพี่ถงสองอ่ะ
อ่าเอาไปก่อน อันนี้
กี้เอาข้าวยังช้อนช้อนมาติกนะครับ
ถ้าใครไม่มีเรือดำน้ำแม่มาต่อยให้ยืมนะคะ แต่ต้องคืน
อ๋อ มีเรือลำน้ำไปด้วยเหรอ
บ่วง
ให้ลุงกับป้าทนายก็การนะครับผม
นะคะตอนนี้ป้าดาก็ได้แล้วนะคะ เขาให้คนละหนึ่งถ้วยนะคะ เพราะมันหม้อใหญ่มากเนาะป้าดาไปหาช้อนกันนะคะ
มันพออยู่ค่ะ
นี่ไหนช้อนอยู่ตรงไหนเอ่ย
เรียค่ะสร้างน้ำพีเสือ
มีค่ะ แม่ดาค่ะ
น้อยลงน้อยลงน้อยตอนนี้อยู่
นี่นะคะ
สั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ค่ะถ้าเก็บไม่ทันค่ะ
อ๋อจำเป็นตาสงสารเลย
เดี๋ยวเราไปมุมโน้นนะเพราะป้าดาจะไปนั่งกินมุมโน้น ป้าจะเดินไปฝั่งนู้นเพราะว่ามันไม่มีทางไปเนาะ นี่เราก็ทานอาหารร่วมกันนะคะ
ตอนไหนตรงไหนคะ
ค่ะทางนู้น
ตรงไหนคะ
โอ้ยโอ้ยหกหก
ไปที่ไหนพี่อ๋อ
มาน้องเขียว
วังน้ำเขียววังน้ำเขียว
เราจะไปวังน้ำเขียวกันนะคะ
โคราชโคราช
วันนี้
ไอ้มาตั้งโต๊ะอะไรกัน
นี่พริกมาแล้วค่ะ
คุณนาย
อ่าไปไหม
พลิกมาแล้ว
เดี๋ยวลูกน้ำมาอยู่คุณคะ
ไปด้วยกันพี่ เออไม่เป็นไรพี่ปล่อยไว้เถอะ
พี่ดาพี่ดาขยับโต๊ะนี่พี่ดาขยับโต๊ะมา
ไปด้วยกันพี่ไป
เออ นี่แม่จะได้นั่งใกล้ๆ
เขาก็ถามอยู่ว่ามีกระเทียมไหมแล้วฉันเราว่านึกว่าได้แล้วฉันก็เลย
ไม่เป็นไรดอก
ลูกให้ลูกพี่ไง
เออฉันก็เลย มาแล้วเนี่ย
นะคะ อันนี้ก็แกงผักหวาน
อ้าวพริกเจอพริกครับไม่แต่ไม่มีกระเทียมครับพริกเจอพริก
อ้าว ขอโทษบังบัง
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาออกทางนี้หน่อย
มันต้องใส่ก็ได้ครับ มันเป็นหยัง
พริกพริกไม่ค่อยชอบทานนะคะ มันเผ็ด
พี่งานไหมอะ
นะคะ
โอเคโอเคพี่
เอาแม่ผู้ใหญ่ไปด้วยก็ได้
เอาแม่ผู้ใหญ่ไปด้วย แกว่าไม่มีคนเฝ้าไง
ไม่มีคนเฝ้าแก
เฝ้าสวน
อ๋อโอ้ยส่วนก็ปิดหน้ามันก็ได้ไปเว้ย
นะ
ไปเอาคู่เก่านะเฮ้ยเธอ
อืม
เราไปเอาคู่เก่า
พี่โอ้ไม่ไปด้วยนะ
กระเทียมบอก กระเทียมชูชูรสด้วย
โอ้ยไปเอาไปไปเอาไปไปไป
ลืมลืมหลายอย่างไม่ได้ลืมอย่างเดียว
ทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเลยนะน้ำปลาด้วย
นะ
โอกาสหน้าเด้อ
ปาติ
นะ
ครับพี่ครับ
พี่อีกร้อยกว่าโลพี่ว่าจะเลยไปบ้านชลบุรี
เออร้อยกิโล
อืม จากวังน้ำเขียวไปอ่ะ
หืมร้อยกิโลตา
ร้อยกว่าเท่าไหร่
ผ่านปราจีนผ่านชาเชิงเทราเฉพาะทางเทราไปไป
กระบินอ่ะร้อยกว่า
เออร้อยกว่าเราจากกบินไป
ให้ไปด้วย
ชลบุรีอีกร้อยกว่า
ไม่ใช่ แค่นั้นแหละจาก
ไปกับพี่รัฐ
จากชลบุรีมา อ่ากระบินอ่ะร้อยกว่า
พี่รัฐไม่ไปเหรอ
เออ
ร้อยแปดสิบกว่าโล
กบิน
วังน้ำเขียวอยู่ไหน
อยู่ฝั่งนี้ มันต้องข้ามเขาอีกแปดสิบโล
แค่แปดสิบโลเอง
ต้องข้ามเขาอีกแปดสิบโลเนี่ย
เดี๋ยวดูกัน อาจจะไม่ไปแต่อยากไปนะ
ไปพรุ่งนี้
คิดฮอดลูก เนาะป้าลาก็คิดฮอดลูก กินหรือยังอ่ะ
ยัง
คนตักอ่ะทำไมไม่กิน
มันหมดค่ะ
เอามาแบ่งกันว่ายังไม่ได้กินหรอก
ไม่เป็นไรค่ะพี่ดา
พี่ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวหนูกินส้มตำ
ไม่มันเยอะไปจริงๆ
นี่ไงเราต้องสามถ้วยนี่
ดูแลไก่แล้วก็หมาน้อย
มามาแบ่งกัน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ตักให้
เอา
เอาเลย
คนอื่นไม่ตักให้ตัวเองเป็นไงเนี่ย
เดี๋ยวหนูรอส้มตำ
แกงผักหวานหมดแล้วนะคะ แกงผักหวานหมดแล้วก็รอส้มตำกันอย่างเดียวนะคะ เนาะ
เดี๋ยวรอชูรสมาก่อนนะคะ
รอชูรสด้วยนะคะถ้าไม่มีชูรสจะไม่อร่อย
รอชูรส รอผงนัวนะครับรอผงนัว
นัวก็ไม่แซ่บ
นะคะ
ใช่ต้องได้ผงนัวนะครับ
นะคะ
อืม ต้องได้ผงนัวนะคะ ไม่เอาใช่ไหม ได้แล้ว
เอาของพี่อ๋อแล้ว
เอาเลยเอาเลย กินรส
แล้วพี่อ๋อกินไหนอะ
พี่ พี่หวานอยู่แล้วไม่ต้องกินหรอกของหวานนะ
แต่วันนั้นไปกินกะล่าน่ะเนาะ
พี่อ๋อนะหวานอยู่แล้ว
ครับหวานอยู่แล้ว
ฮะ
ใส่ไข่มดแดงเนาะ
หนูนึกว่าพี่อ๋อจะเหมือนไงมะมะยงชิด
เออไข่มดแดงวันนั้นไข่มดแดงนะอร่อยแต่ไข่มดแดงมันแพงจริงแหละ
มันเหมือนตรงไหนวะ
นิดหนึ่งยี่สิบบาท
เนาะแล้วแถมน้ำเยอะเลยนะวันนั้นน่ะมีคนมาแอบส่องนะคะมีคนมาแอบส่องนะเอากล้องมาส่องเหรอ อันนี้พระดากินแล้วนะคะ
แอบส่องเราหรือเปล่า
หึ
เนี่ยนะ
อืม
ขอบคุณนะคะพี่อ๋อ
จ้า
เลย
มารอ
นู้นยังไม่เสร็จนะคะ เราก็รอส้มตำรอรอไว้ก่อน กินนี่รอนะคะ กิน กินผักหวานรอเนาะหอมนะคะ ผักหวานเนี่ย
โอ้ยบ่มีสัญญาณเลย จะไปโหลดได้ก็ห่วงกิน
ทำไมจอนี้มันดำวะจอคันตื้อนี่
ไม่รู้หรอกลองออกแล้วเข้าใหม่ค่ะ
เปิดเสียงดิ
ฮะ
ออกแล้วเข้าใหม่
เอ๊ะเปิดเสียง
บอปกติไม่ดำแบบนี้หรอก
อืม นี่ไง
อืมบอไม่มี
งั้นลองดูใหม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดแสง ได้ปะ
แล้วรถลุงพลอีกอีกคันหนึ่งใครขับล่ะ
สองคันก็ ไม่รู้
เออเลย
ว่าใจคิดครับ
เออเขาไอชิดถ้าว่าเลยชิดมันพังบ่อย
อืม
ก็เลยลุงพลอีกคันหนึ่งก็ขึ้นมา
เออเดี๋ยวไม่ได้นับบุ๊กเลยคนนี้กู
ใครชิดแล้วใครนุขึ้นไปแล้วก็ใครก็ขึ้นไป
ไม่ได้ทำหน้าปุ๊กกันหรออืม
จะบอกไปก็ยังไงยังไงเนาะน้องสาวแท้ๆเว้ยแต่งงานแต่ได้ก็จะด่าหัว
ตามหลังไป
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้น้องแต่งวันอาทิตย์
อ้าวเหรอ
ก็ต้องไปช่วยคนของ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
ของให้เขาให้เขาขนมาก่อน เออไม่ต้องไปหรอกพี่หอแปดสิบคลิปน่ะ
แต่ก็ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะตามไป
เราจะตัดกำลังช่องใหญ่
ขาใหญ่ใช่ไหม
ๆ ออก
เรากำลังขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่
พรุ่งนี้อาจจะตามไปก็ไม่รู้จะไปถึงเมื่อไหร่
นะคะคลิปนี้ก็เป็นการทานอาหารกลางวันร่วมกันนะคะ ของเรายูทูบเบอร์ของเรานะคะ
แต่ก็บอกลูกไปเลยตอนที่จะไปลูกก็จะลอยอ่ะ
ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์
โจมีสี่ถุงเนี่ย
กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ